คันนี้ Vios 1.5 High ครับคุณผู้ชมเป็นตัวท็อปนะครับนานๆจะมีเข้ามาทีนะสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับราคา 409,000 ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ 6,900 ตลอดอายุสัญญาคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับความสวยงามความสปอร์ตของเขาตรงนี้ไม่มีเบาะนะครับผมแจ้งให้ในคลิปให้ทราบแล้วนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับถอดเบาะไปปรับสภาพสวยๆแบบนี้เดี๋ยวผมพาดูนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับท่านผู้ชมดูรอยเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้รับรองเลยนะครับสวยถูกใจแน่นอนนะครับด้านท้ายโคตรมีเสน่ห์เซ็นเซอร์ถอยมีมากล้องถอยมีมาให้หัวน็อตด้านท้ายสวยๆแบบนี้อ่ะมาดูด้านในหน่อยแอร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับจอมีมาให้จอ touch screen แท้เดิมโรงงานกล้องถอยหลังก็มีมาให้ใครสนใจคันนี้นะผมฝากไว้ด้วยนะครับดูคลิปให้จบนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือ2นะครับผมเต้เพชรยนต์วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Vios 1.5 High นะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะฮะสีขาวด้วยเรียกได้ว่าพิมพ์นิยมเลยนะครับแล้วก็ตัว High เนี่ยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับใครกำลังมองหาอยู่ผมฝากไว้ด้วยคันนี้ราคา 409,000 บาทนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับผ่อนอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,000 ประมาณนี้นะครับตลอดอายุสัญญาเลย 84 งวดนะฮะออกรถได้ทุกอาชีพยังไงโทรมาที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับได้คันนี้ไปใช้งานแน่นอนนะฮะและที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ 70,000 นะผู้ชมนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดให้ได้รับฟังรับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของตัวเลขเนาะทั้งราคาแล้วก็เลขไมล์เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับพาไปดู body รอบคันของเขาก่อนบอกเลยว่าโฉมนี้หล่อมากนะฮะท่านผู้ชมมีทรงมากยิ่งเป็นตัว High ด้วยสุดๆนะครับกุญแจ keyless นะครับ ปุ่ม push start นะครับกล้องถอยจอ touch screen แอร์ออโต้นะครับมีมาให้ครบเลยไฟ daytime running light ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โอ้โหถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับสำหรับรถ Eco Car นะคันนี้ 1.5 High ท่านผู้ชมนะครับมีเข้ามาแค่ 2 คันนะตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับอีกคันหนึ่งขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคด้านหน้าโคตรสวยเลยคันนี้ถูกใจผมมากเลยนะครับรถมีทรงจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปลง detail กันสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 High นะครับราคา 409,000 นะครับปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 71,000 นะฮะไมล์แค่ 70,000 เท่านั้นเองคันนี้สวยมากๆนะครับ body แทบไม่ต้องปรับอะไรเลยอันนี้เป็นสภาพแรกรับนะครับมีการถอดเบาะออกไปซัก1ตัวแค่นั้นเองนะครับรถแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะเอามาดูไฟหน้ากันหน่อยนะครับสำหรับไฟหน้าเนี่ยก็มีไฟ daytime running light มาให้นะครับแล้วก็ไฟหรี่จะเป็นเส้นนะครับยาวๆนวลๆแบบนี้ รวมไปถึงไฟหน้านะครับได้มาเป็นหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยมีการรมดำมาให้แบบนี้นะครับ ด้านในโคมเนี่ยรมดำมาหน้าตาโคตรหล่อเลยนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าแบบนี้ ถือว่าดีไซน์ด้านหน้าค่อนข้างสวยงามเลยนะครับแล้วก็ออปชั่นให้มาถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูล้อยางกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ ล้อยางนะครับท่านผู้ชมล้อเนี่ยให้มาเป็นสีเทาแล้วก็ปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับ ดีไซน์จะคล้ายๆใบพัดนะฮะในส่วนของเบรกเนี่ยได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อเลยสำหรับตัว High นะท่านผู้ชมตัว High จะได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับอ่ะยางนะคันนี้รัดมาเป็น Bridgestone นะครับปี 2019 นะครับท่านใดมองว่ายางปีลึกไปนะครับแต่เท่าที่ผมมองเนี่ยดอกยางก็เริ่มเหลือน้อยและเริ่มสึกแล้วเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับโทรมาหาผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดู โครงสร้างด้านในกันหน่อยนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับรถ เดิมแน่นอนนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับไมล์วิ่งมาแค่ 70,000 เท่านั้นเองนะครับถือว่าวิ่งมาน้อยมากไมล์หลักหมื่นกระจกมองข้างได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้มือเปิดประตูก็ได้มาเป็นโครเมียมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหลังคาด้วยนะครับหลังคาเนี่ยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับไม่มีตำหนิเลยสวยมากกันศาสตร์มีมาให้นะครับแท้เดิมโรงงานแบบนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับมาในส่วนของฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับเนื่องจากว่า คันนี้นะท่านผู้ชมกุญแจได้มาเป็น keyless เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับกุญแจเป็น keyless ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับสำหรับล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถนะฮะเพราะว่ากุญแจเป็น keyless เรียบร้อยนะครับ ด้านในตรงนี้ไม่มีเบาะนะท่านผู้ชมถอดออกไปปรับสภาพอยู่นะครับแต่ว่าผมขี้เกียจรอนะถ้าเกิดรอเบาะมาใส่เนี่ยอาจจะโดนคนอื่น แฮปไปก่อนนะครับผมก็เลยรีบมาถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะฮะอ่ะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับด้านท้ายตัว Minor Change นะครับคันนี้ตัวไฮด้วยตัวท็อปด้วยนะครับไฟท้ายเนี่ยได้มาเป็นแบบ LED นะครับดีไซน์ก็คล้ายๆปีกนกแบบนี้สวยมากนะครับแล้วก็มีเส้นโครเมียมตัด ด้านท้ายสวยงามเลยเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้2ตำแหน่งด้านล่างนะครับรวมไปถึงกล้องถอยหลังนะครับ built-in มาจากโรงงานเลยด้านท้ายก็จะเป็นสีขาวนวลๆนะฮะตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้ค่อนข้างสวยงามลงตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิด ช่องเก็บสัมภาระนะครับด้านหลังให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับว่าเก็บของได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคันนี้บอกเลยว่าผ่อนอยู่ที่ 6,000 ไปปลายถึง 7,000 นะครับแต่ได้ฟังก์ชันออปชั่นไปใช้งานแบบคุ้มๆเลยล้นๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยเป็นตัวท็อปด้วยนะครับช่องเก็บสัมภาระก็มีถาดมาให้ประมาณนี้นะครับใหม่มากนะครับใหม่แค่ 70,000 ท่านผู้ชม เอาไปใช้งานกันนะครับคันนี้ อ่ะ ซุ้มยางอะไหล่นะครับมีมาให้ครบนะฮะ ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงตรงนี้มีมาให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูโครงสร้างฝาท้ายนิดนึงนะครับเผื่อบางท่านนะไม่สะดวกเดินทางมาดูเองนะครับไม่สบายใจว่า รถมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ามีการทำสีอะไรมาหรือเปล่านะครับผมให้ดูเลยหัวน็อตฝาท้ายนะครับซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้ ฝาท้ายเดิมแน่นอนไม่เคยถอดนะท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆน้องๆดูคลิปผมนะครับผมพาดูแบบละเอียดเลยนะฮะเผื่อว่าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองนะครับก็สามารถดูคลิปผมนี้นะครับประกอบการพิจารณาไปด้วยได้เลยนะครับโครงสร้างด้านในนะครับรอยสปอร์ตต่างๆนะท่านผู้ชมดู สวยมากนะครับ สวยมาก ด้านหลังประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพาท่านผู้ชม ไปต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกระจกหลังก่อนนะครับกระจกเนี่ยแท้เดิมแบบนี้ทุกบานนะครับจะมีโลโก้ที่เป็น โตโยต้าอยู่นะครับอาจจะไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะครับตรงนี้จะมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับกระจกแท้เดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนนะครับ ผมเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับดูได้เลย ขออภัยไม่โฟกัสนะท่านผู้ชมตรงนี้จะมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าจะซื้อรถ Vios มือ2นะครับสิ่งที่ ท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะต้องมาดูนะครับก็คือแผ่นเพจนะท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีบอกนะครับ โมเดลนะครับแล้วก็ รหัสเครื่องยนต์นะครับ 2NR คันนี้แล้วก็เลขตัวถังนะครับตรงนี้ตรงแผ่นเพจจะต้องตัวกับตัวรถนะครับจะต้องตรงกันไหนๆก็เปิดมาแล้วผมให้ดูนะครับในส่วนของฝั่งเสา B ท่านผู้ชมดูหัวน็อตได้เลยนะครับโคตรสวยสวยมากนะครับไม่มีขยับเลยนะครับสวยจริงๆคันนี้เดี๋ยวถัดมานะครับ มาท่านผู้ชมมาดูเดี๋ยวผมให้ดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สำหรับตัวไฮนะท่านผู้ชมสิ่งที่แตกต่างนะครับจากตัวมิดนะครับก็คือภายในนะครับภายนอกเนี่ยว่าต่างแล้วประมาณหนึ่งนะครับภายในเนี่ยต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะว่าเบาะเนี่ยจะได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้แล้วก็ดีไซน์นะครับจะเป็นสีแดงนะครับตัดแบบนี้ค่อนข้างดูสปอร์ตเลยนะฮะ เบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีแดงมาแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับสปอร์ตมากนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับถือว่าสะอาดสะอ้านไมล์แค่ 70,000 เท่านั้นเองนะครับดีไซน์ภายในก็ค่อนข้างสปอร์ตเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้ไม่มีเบาะนะ เบาะถอดออกไปทำความสะอาดนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะฮะอ่ะไหนๆเบาะก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูเลยดีกว่านะครับ โอเค นะครับเบาะไม่มีเนี่ยข้อดีคืออะไรนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับโครงสร้างด้านล่างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะจะมีรอยสปอตอยู่นะครับเป็นรอย ของ robot นะครับจากโรงงานนะครับแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้สบายใจได้เลยนะครับว่ารถเนี่ยตัวถังเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับเลขเครื่องท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะหัวน็อตด้านล่างนะครับ โครงสร้างด้านล่างเนี่ยแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับรถไม่มีจมน้ำนะครับคราบสนิมไม่มีเกิดขึ้นเลยนะครับก็ได้เห็นโครงสร้างด้านล่างไปในตัวด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเบาะก็ตามนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมด้านหน้ากันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตติดเครื่องเลยแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆรอผมแป๊บหนึ่งนะ ใครสนใจนะคันนี้สามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับโทรมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับมีคันเดียวนะตอนนี้นะครับสำหรับตัวไฮท่านผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ติดเครื่องสักนิดหนึ่ง อ่ะโอเคติดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ อ่ะผมติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูด้านข้างก่อนเลยแล้วกันนะครับแผงประตูเนี่ยดีไซน์มานะครับจะเป็นสีดำ piano black แบบนี้ค่อนข้างสวยงามนะแต่ว่าวัสดุทั้งหมดนะครับจะเป็นแบบ hard นะครับจะไม่มี soft เลยนะครับคุณผู้ชม ถัดมานะครับตรงนี้ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้า4บาน auto คนขับนะฮะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมี traction control มาให้นะครับการลื่นการไถลพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าแล้วก็ Engine Start Stop นั่นเองนะครับเนื่องจากว่ากุญแจเป็น keyless เรียบร้อยแล้วในส่วนของพวงมาลัยก็มีฟังก์ชันการใช้งานด้านซ้ายมือนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนวิทยุนะครับก็สามารถปรับผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับเรือนไมล์ ดีไซน์ก็จะได้มาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเนื่องจากเป็นตัว 1.5 High นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 71,000 โลนะครับเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองใครสนใจรีบโทรหาผมนิดนึงนะครับถัดมานะครับจอนะฮะจอ touch screen นะท่านผู้ชมแท้เดิมโรงงานเลยแล้วก็จะเป็นดีไซน์แบบสีแดงนะครับเข้ากับภายในนะที่เขาตกแต่งมาเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะก็ ถือว่าสวยงามน่าใช้นะครับเดี๋ยวถัดลงมาด้านล่างตรงนี้แอร์ได้เป็น auto นะครับแอร์เป็น auto เรียบร้อยมี power outlet ให้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ฐานเกียร์เนี่ยเป็นสีดำ piano black เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะฮะ ตัวที่พักแขนมีมาให้นะครับอันไม่ใหญ่มากนะครับอันไม่ใหญ่มากอ่ะให้ท่านผู้ชมดูสภาพเบาะด้วยนะครับ รถวิ่ง 70,000 นะปีกเบาะไม่มีล้มเลยนะครับแล้วก็วัสดุหนังเนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างดีเลยให้ท่านผู้ชมดู texture ของเขานะครับ อ่ะ ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ สวยงามนะฮะ สวยงามมากดีไซน์ภายใน ลงตัวสุดๆนะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับตัว 1.5 High ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะคันนี้สวยจริงๆนะครับโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนะครับมาจับมาจองกันไว้ก่อนนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะฮะโทรหาผมเท่านั้นเองเดี๋ยวทุกอย่างจบนะครับอ่ะมา เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูห้องเครื่องนะครับแต่ก่อนจะพาไปดูห้องเครื่องให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับหลังจากติดเครื่องแล้วเนี่ยไฟ Daytime Running Light เวลาติดแล้วเนี่ยถือว่าสวยงามเอาเรื่องมากๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะเหมือนที่ผมแจ้งท่านผู้ชมไปตอนแรกนะครับถ้าเราเปิดไฟหรี่เนี่ยไฟด้านบนตรงนี้จะติดนะครับแต่ถ้าเราปิดไฟหรี่ใช้งานในตอนกลางวันนะครับไฟ Daytime Running Light จะติดด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น LED 4 เมตรแบบนี้ก็ค่อนข้างสว่างสวยงามเลยนะครับอ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ รถวิ่ง 70,000 ท่านผู้ชมดูห้องเครื่องเลยนะครับ Dual VVTi นะครับ 1,500 cc สภาพห้องเครื่องเรียกได้ว่ากริปเลยนะครับแผ่นกันความร้อนท่านผู้ชมดูนะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยนะฮะหัวน็อต สวยๆแบบนี้นะครับซอกด้านใน รวมไปถึงเบ้าโช้คนะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงมาเลยนะสติกเกอร์มอก.ก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ไล่เรียงมาจนถึงคานหน้านะครับหัวน็อตแบบนี้ ไม่มีแกะเลยนะฮะด้านหน้ารับประกันได้เลยนะครับไม่เคยแกะ สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะหัวน็อตฝั่งนี้นะครับฝากระโปรง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับคันนี้ รถเกรด A ตามตำราเลยนะครับอ่ะใครสนใจนะคันนี้ 409,000 นะครับกับ Toyota Vios นะครับ 1.5 High ที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับปี 2019 นั่นเองนะครับไมล์แค่ 70,000 สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับก็ไวนิดนึงนะครับใครที่สนใจผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะผม ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ถูกใจคันนี้นะครับฝากกด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมี Vios นะครับ Yaris Ativ อะไรต่างๆนะครับที่เป็นมือ 2 เอามาอัปเดตลงช่องให้ได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ